ช่วงล่าง ห้า ตันครับ วันนี้เรามาวางเพลาลอยให้กับ Revo หกเกียร์ครับ คันนี้ใส่คานโช้คไฟเข้าไปด้วยใส่โช้คสี่ต้นนะครับ มีเพลาลอยเพลาลอยที่มีเบรกมือแล้วก็มี เอ บี เอส นะครับ ช่วงล่างเป็นแหนบ ยี่สิบ มิลข้างละ ห้า แผ่น แหนบ สองงอข้างละ หนึ่ง แผ่น เปลี่ยนตรงเตงบุตเหล็กเป็น เจ็ด นิ้วนะครับ แบกน้ำหนักกันที่ ห้า ตัน ไม่นั่งเพลาครับ ทรงรถก็เป็นทรงสูงขึ้นมากว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากลูกค้าใส่ล้อ สิบห้า นะฮะ เราก็ใช้ตรงเตงบุตเหล็ก ยาว เจ็ด นิ้วครับ เพื่อจะไปแบกน้ำหนักที่ ห้า ตัน ล้อจะได้ไม่ติดซุ้มจะได้ไม่นั่งเพลานะครับ ระยะในการยืดหยุ่นของตัวเพลาก็จะได้ดีขึ้นนะครับ ใส่ล้อ เอ็กซ์ แอล เจ็ด ขอบ สิบห้า ครับ รัดด้วยยาง เอ็กซ์ ซี ดี สองสองห้าเจ็ดห้า ขอบ สิบห้า สวยปิ๊ง เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะติดตั้งเพลาลอยก็ทักทายมาได้นะครับ อู่ปริชาติเพลาลอยครับ พิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้เรามาติดตั้งเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะครับ คันนี้ใช้เบรกของ All New นะฮะ เป็นหัวยาวน็อตใหญ่ เพลาข้างไม่ตัดต่อครับ แขน สามสิบสอง นะฮะ ล้อก็ไม่ออกนะครับ มีเบรกมือ มี เอ บี เอส นะครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว คันนี้เพิ่มโช้คไขว้เข้าไปด้วยครับ เพื่อความหนึบนะฮะ โช้คความยาวไม่พอเราก็ต่อให้ครับ นี่ฮะ ต่อโช้คใส่เข้าไปเลย ช่วยลูกค้าประหยัดเงินได้ เป็นเพลาลอยงานสร้างนะครับ ดำบนดำล่าง เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ครับ แขน สามสิบสอง ล้อไม่ออกครับ สวยงาม แฟบ เน้นแบก ห้า ตันครับคันนี้ นี้เราก็ติดตั้งเพลาลอยให้กับลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอู่ปริชาติเพลาลอยของเรานะครับ มีเครื่องทดสอบน้ำหนักให้ลูกค้าได้ดูทรงรถกันนิดนึงว่า เวลาที่ใส่ของแล้วเนี่ยนะฮะทรงรถจะอยู่ประมาณไหนนะครับ ตอนนี้ก็ล้อจะห่างซุ้มประมาณ สอง นิ้วนะครับ คันนี้เน้นแบกนะ ตอนนี้เราทดสอบน้ำหนักกันที่ ห้า ตันนะครับนี่ฮะแหนบจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ห้า ตันมาดูกันว่านั่งเพลาไหมนะฮะ ห้า ตันไม่นั่งเพลานะครับสามารถที่วิ่งได้ตามปกติ คันนี้จะมีอะไรบ้างก็คือเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ใส่กระทะขอบ สิบห้า รัดด้วยยาง เอ็กซ์ ซี ดี ขอบ สิบห้า เข้าไปนะครับ ล้อไม่ออกนะ เป็นเพลาลอยหัวยาวแขน สามสิบสอง ครับ มาดูช่วงล่างกันนิดนึงครับ ช่วงล่างเราจะมีโช้คไฟใส่ให้ด้วยนะครับ นี่ฮะ มีคานโช้คไฟแล้วก็ใส่โช้คเพิ่มเข้าไป โช้คของลูกค้าสั้นนะครับ ไม่ถึงเราก็ต่อให้นะครับ ประมาณนี้ สวยงามครับ แป้นรองแหนบแบบมีสกีใส่ให้พร้อมตรงเตงใส่เป็นบูทเหล็กอัจจระบีได้ครับ ครบชุดกันไปเลย แบกน้ำหนักกันที่ ห้า ตันแบกไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวนั่งเพลาครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาติดตั้งเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะฮะใช้เบรกเดิมนะครับคันนี้มีเบรกมือมี เอ บี เอส ใช้งานได้ตามปกติเราใส่เพลาลอยแล้วเราทำชุดแหนบให้แล้วนะครับเราก็ลองทดสอบน้ำหนักให้กับลูกค้าได้ดูกันนิดนึงตอนนี้ทดสอบน้ำหนักกันที่ห้าตันนะฮะ เรามีเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องแหนบยี่สิบมิลข้างละหนึ่งแผ่นลูกค้ามีแหนบมาแล้วเป็นสิบหกมิลนะครับเราใช้แหนบยี่สิบมิลข้างละหนึ่งแผ่นใช้แหนบสองงอข้างละหนึ่งแผ่นเพิ่มเติมเข้าไป นะฮะมีเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ใช้เบรกเดิมนะครับมีเบรกมือมี เอ บี เอส ใช้งานได้ตามปกติกระทะขอบสิบห้าเป็นกระทะของบอยนะครับกว้าง เจ็ดจุดห้า รัดด้วยยาง เอ็กซ์ ซี ดี ขอบสิบห้าเข้าไปนะครับ นี่ฮะ ล้อไม่ออกนะครับเพลาลอยแขนยาวสามสิบสอง ล้อไม่ออกกำลังสวยเลยครับแล้วเราก็ทดสอบน้ำหนักกันที่ห้าตันมาดูช่วงล่างกันนิดนึงนะครับ นี่ฮะมาดูกันนิดนึงล้อไม่ออกกำลัง balance กับล้อหน้านะครับเพราะว่าล้อหน้าของลูกค้าเป็นล้อเดิมมีเบรกมือมี เอ บี เอส นะครับเพราะว่าคันนี้ใช้เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ แล้วก็ใช้ เบรกเดิมครับ สวยงามเปลี่ยนตรงเตงข้างหลังเป็นหกนิ้วให้นะครับเพราะว่าลูกค้าเน้นเอาไปแบกที่ห้าตันบวกนะครับ เพลาลอยเป็นเพลาลอยงานสร้าง เสื้อเพลาสามชั้นนี่หนาแข็งแรงแน่นอนครับ ตอนนี้ทดสอบการแบกน้ำหนักกันที่ห้าตันนะครับเพิ่มคานโช้คไฟเข้าไปด้วยนะครับใส่คานโช้คไฟเข้าไป อยากขับหนึบๆนะฮะก็ใส่โช้คไฟเข้าไปด้วยครับจะได้หนึบๆโอเคช่วงล่างก็ประมาณนี้นะครับ เป็นเพลาลอยที่ใช้เบรกเดิมนะครับ มีเบรกมือมี เอ บี เอส ใช้งานได้ตามปกติครับ โอเคอ่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะติดตั้งเพลาลอยนะครับก็ติดต่อมาได้ที่อู่ปริชาติเพลาลอยนะครับอู่ปริชาติเพลาลอยพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับนี่ครับใช้เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะครับกระทะของบอยขอบสิบห้าครับ สวยงามล้อก็ไม่ออก เพราะว่าลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนล้อหน้าลูกค้าใช้ล้อหน้าล้อเดิมนะครับล้อหลังไม่ออกครับ เห็นไหมฮะนี่สวยงามเลยนะครับอ่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะติดตั้งเพลาลอยนะครับก็ทักทายมาได้นะสำหรับอู่ปริชาติเพลาลอยนะฮะพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ เน้นแบกก็เอาทรงนี้ไปใช้งานครับ และสำหรับรถตัวเปล่าๆนะฮะทรงก็จะสูงกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเราเปลี่ยนตรงเตงเป็นหกนิ้วนะครับเพราะคันนี้เน้นที่จะเอาไปแบกงานหนักนะครับช่วงเด้งก็มีให้นะครับสำหรับแหนบรถเบานะครับ ชุดแหนบก็จะมีช่วงยืดหยุ่นให้ แบกได้ครับระดับห้าตันไม่ต้องกลัวเรื่องนั่งเพลานะครับแบกได้สบาย โอเคครับวันนี้เราก็มาติดตั้งเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่เบรกเดิมครับมี เอ บี เอส มีเบรกมือครบ สวยงามครับ สามารถที่จะไปแบกที่ห้าตันได้นะครับ เอาเดิมคืนลูกค้านะครับ นี่ก็เป็นชุดเดิมของลูกค้านะครับที่เหลือ เก็บคืนลูกค้าให้หมดครับ